ภานี้เป็นต้นไปถึง 23 สิงหา 68 ถ้าจะได้รัฐบาลทำงานได้เต็มที่ก็ต้องประมาณกลางพฤศจิกายน 2568 ความผันผวนทางการเมืองนี้เป็นไปได้ที่เคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นปีนะน้องเมย์น่าจะมากกว่าการปรับครม.เพราะฉะนั้นที่พูดกันเรื่องปรับครม.นี่เกมหลอก
เกมหลอก
น่าจะมากกว่านั้น
มากกว่าปรับ คือเมย์ก็พยายามคิดนะคะพี่ฟองมากกว่าปรับครม.เปลี่ยนพรรคร่วม เปลี่ยนนายกยุบสภาไอ้พวกนี้ก็คือ1 2 3 4เป็นไปได้หมดไหมคะ
เป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะว่าผันผวนมาก
ค่ะ
พี่ฟองพูดคำว่าผันผวน
ค่ะ
ตั้งแต่สูงกว่าปรับครม.เป็นไปได้ทั้งเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ทั้งเปลี่ยนพรรคร่วมอย่าฟังมากนะคะนักข่าวการเมือง
<laughs> ค่ะ
น้องเมย์ค่ะท่านผู้ฟังค่ะนี่นักข่าวการเมืองหัวหน้าข่าวการเมือง
ค่ะ เก่า ค่ะ
เปลี่ยนพรรคร่วม
อืม
ต้องคำพิพากษาศาล
ค่ะ
ยุบสภา ลาออก กบฏ ปฏิวัติ
อืม
ทั้งหมดนี้หรือไม่ใช่และ
ก็คืออย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่
อาจจะออกได้หลายหน้าแบบนี้ นี่คืออยู่ในกรอบคำว่าผันผวน
ใช่ผันผวนมากเลยทีเดียว
มาก
ดูเถอะตอนนี้ โดยเฉพาะเรื่อง Entertainment Complex
ค่ะ
ออกมาเริ่มกันละ เพราะว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มากกว่าการปรับครม.น้องเมย์
ค่ะ
นักข่าวการเมืองไม่ได้หลับไม่ได้นอนพี่ฟองเขียนไว้ตั้งแต่ปลายปี <laughs> ช่วงนี้
ค่ะเขียนว่านักข่าวการเมืองจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน <laughs> แสดงว่าตอนนี้ต้องพักเยอะๆก่อนเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้จะไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ไม่จริงค่ะพฤษภาแล้วนะคะสุดที่รัก
<laughs> วันนี้1 พฤษภาแล้ว
1 พฤษภาแล้วมันจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เห็นไหมท่านนายกมายืนยันเรื่อง Entertainment Complex ในขณะเดียวกันคุณอนุทินบอกว่าต้องมาคุยกัน
เออ ค่ะ อืม
ท่านนายกอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
แพทองธารชินวัตรคุณอนุทินชินวัตร
คุณอนุทินชาญวีรกูล
คุณอนุทิน ชาญวีรกูล
<laughs> เอ๊ะงงเลยมีเปลี่ยนนามสกุลแล้ว
<laughs> คุณอนุทินบอกว่าต้องมาคุยกัน
<laughs> ค่ะ
คุณนก
ค่ะ
ชัยชนก ชิดชอบบอกว่าลูกพ่อเนวินไม่กรุณาไม่
ชิดชอบ
เอา
ไม่เอา
กาสิโน
คาสิโน
นั่นแหละมาแล้วเห็นไหมเห็นหรือยังแล้วยังมีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
รับไต่สวนดร.ทักษิณชินวัตรอีกเพราะฉะนั้นการเมืองเริ่มแล้วน้องเมย์พี่ฟองอยากไปวิ่งข่าวการเมือง
<laughs> เอ๊ะช่วง
สนุกมากตอนนี้
แล้วช่วงนี้เนี่ยจะมีเรื่องใหญ่ๆแบบนี้ไปจนถึงประมาณไหนคะกรอบก็คือพฤษภานี้ไปจนถึงเมื่อไหร่
รัฐ บาลจะได้เริ่มบริหารราชการแผ่นดินประมาณกลางพฤศจิกาเป็นต้นไป
เอาแสดงว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อาจจะต้องมาแก้ปัญหาตัวเองไม่ต้องบริหารแผ่นดินอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือ ผันผวน
<laughs> ผันผวน อาจจะต้องมาแก้ไขปัญหาความผันผวน ประมาณนั้น
ไม่ต้องอ่านละต้องแก้อะไรล่ะ
<laughs>
อาจจะมีศาลเข้าไปยุ่งอะคำพิพากษาเข้าไปยุ่งอะพรรคร่วมกวนกันอะไรเงี้ยน้องเมย์สนุกอะนักข่าวการเมืองไม่ได้หลับไม่ได้นอนขอโทษทีเถอะตอบเท่านี้เอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ฟองเนี่ยเคยเจอตอนเปลี่ยนรัฐบาลบิ๊กจิ๋วเป็นรัฐบาลคุณชวน <laughs> ไม่ได้นอนอยู่2
ค่ะ
เดือน
เออ อ๋อ
<laughs> ตอนนั้นลอยตัวค่าเงินเมย์เอ๋ยสนุกที่สุด
แหม พี่ฟองใบ้อย่างนี้แล้วคิดมากเลยว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เป็นความผันผวนเกิดขึ้นแน่เลย
สูงกว่าปรับครม.
เอาแค่นี้แหละมีหลายหน้าอย่างที่พี่ฟองบอก
คิดไปเอา น้องเมย์จะโดนว่าไหมทำไมไม่จี้ถาม
คือเมย์นะก็อยากจะจี้ถามมากเลยค่ะแต่พี่ฟองบอกว่าทางโหราศาสตร์เนี่ยเขามองได้เป็นกรอบกว้างๆถูกไหมคะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ฟองไปออกช่องหนึ่งก่อนสงกรานต์
ค่ะ
เขาก็ถามเรื่องรัฐบาลจะไปรอดไหมพี่ฟองก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าท่านนายกมีสติท่านนายกจะต้องถอน Entertainment Complex
อือฮึ
ท่านดึงออกเลยอ่ะ
ใช่
พูดไว้ล่วงหน้าเลยอ่ะ
เพราะตอนแรกก่อนปิดสภา
แสดงว่าคนที่คนท่านนายกหรือว่าทีมงานนายกมีสติรู้ว่าอะไรเป็นไฟ
ค่ะ
รัฐบาลไม่สุมไฟแต่ชักไฟออก
อืม
หวังว่าสิ่งที่จะตีฝ่าพฤษภานี้ไปถึง17ไปถึงกลางพฤศจิกายน
กลางพฤศจิ
68
ค่ะ
คนท่านนายกและทีมงานจะมีสติ
แต่ถ้าเกิด
แต่ถึงมีสติยังไงถ้าเกิดมีองค์กรอื่นเข้ามาเล่นเช่นศาลก็ลำบากเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าการมีสติจะได้นำพารัฐนาวาไปรอด
เอ๊ะแต่ถ้าเกิดสมมติในช่วงนี้เนี่ยมีการนำ Entertainment Complex เข้ามาพิจารณาอีกโดยเฉพาะเปิดสมัยประชุมหน้าเนี่ยน่าจะประมาณช่วงกรกฎา
เป็นพี่ฟองไม่เสี่ยงนะอันนี้ไม่อยากวิเคราะห์นะ
ค่ะค่ะ
มันจะกลายเป็นอดีตหัวหน้าข่าวการเมืองมานั่งวิเคราะห์การเมือง <laughs> เอาเป็นว่าผันผวนจัด
เป็นมาไม่แล้วกรกฎาสิงหาจะผันผวนกว่านี้ไหมคะจะผันผวนกว่านี้ไหมคะ เอ๊ะทำไมคิด <laughs> ป้ามองคิดนาน
มั นเอาตอนนี้ให้รอดก่อนดีกว่า
ตอนนี้
คือเอาตอนนี้ให้รอดก่อนตั้งแต่พฤษภาไปจนถึงเนี้ย
ค่ะ
ไปจนถึงเอาเป็นทั้งหมดเลยล่ะ กลางพฤศจิกา
ถึงกลางพฤศจิเราดูในช่วงกรอบนี้แล้วกันประมาณพฤษภาจนถึงกลางพฤศจิใช่ไหมคะแต่แอบเมาส์กับคุณผู้ชมนิดนึงเพราะเมื่อกี้พี่ฟองบอกว่าเป็นเรื่องของศาลอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะ30 เมษายนข่าวเนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถึงแม้จะยกคำร้องของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์จากประชาธิปัตย์เรื่องชั้น14คุณทักษิณไปนะแต่ครั้งนี้แปลกตรงที่ว่าศาลบอกว่าเดี๋ยวจะพิจารณาว่าตกลงเนี่ยประเด็นที่มีข้อสงสัยในสังคมคุณทักษิณป่วยจริงไหม จำคุกจริงหรือเปล่าแล้วก็ประเด็นเรื่องชั้น14เป็นยังไงจะหยิบมาพิจารณามิถุนา
ทางโหรเนี่ยพฤหัสอยู่มิถุน
ค่ะ
แล้วก็สาดแสงถึงราศีกุมซึ่งราหูอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ราหูกับพฤหัสถึงกันพฤหัสเนี่ยคือพระอินทร์เคลื่องจักรใส่ราหู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายราหูรวมทั้ง Entertainment Complex นะมันคือราหูระวังจะโดนจากพฤหัสเช่นศาล
อ๋อ ค่ะ
เช่นหมอ
ค่ะ
เช่นครูบาอาจารย์เช่นบัณฑิต พวกนี้เป็นตัวแทนพฤหัส ระวังจะไปไม่รอดเพราะกลุ่มนี้
อุ้ยถ้าพี่ฟองพูดอย่างนี้เมย์ยิ่งคิดมากอันนี้เมย์คิดเองนะเมย์คิดเองนะว่าก่อนหน้านี้ตอนเดือนเมษามีคนออกมาเคลื่อนไหวคัดค้าน Entertainment Complex นั่นก็คือกลุ่มของอาจารย์กลุ่มแพทย์ที่มารวมตัวกันประมาณ10กว่ากลุ่มมั้ง
ราชบัณฑิตยังออกมาเคยยุ่งกับชาวบ้านที่ไหนแล้วพวกราชบัณฑิตทั้งหลายอ่ะ
ใช่ราชบัณฑิต ใช่ ใช่ค่ะ
พระก็ออกมาแล้วพระรูปสำคัญเริ่มโผล่
อา ค่ะ
เขาเรียกหน้าใช่ไหมพระ
<laughs> เริ่มแสดงความคิดเห็น
เริ่มสาปแช่งแล้ว
เริ่ม ค่ะ
ศาสนาทุกศาสนาออกมาหมดเลยน้องเมย์
ค่ะ
นี่คือตัวแทนของพฤหัสเป็นตัวแทนอยู่ศาสนาผู้ทรงศีลทั้งคริสต์ก็ออกมา
ค่ะ
มุสลิมอิสลามก็ออกมาพุทธก็ออกมาจะเหลืออะไรล่ะใครจะกล้าล่ะตอนนี้
อืม อืม
เดี๋ยวก็ออกมาอีกเพราะฉะนั้นถ้ามีสติก็ชักไฟออกเสีย
ชักออกซะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อย่าไปสุมไฟ
ช่วงนี้จนถึงพฤศจิกายน
เอาตัวรอดอย่างอื่นให้ได้ก่อนเช่นคำพิพากษาของศาล
8 ค่ะ
อย่าไปเผชิญหน้ากับกลุ่มนี้เรามานั่งวิเคราะห์การเมืองทำไม
<laughs> อันนี้มองกว้างๆแล้วเราก็แค่ใส่ข้อมูลจากข่าว
ค่ะ
ที่ได้ฟังมาว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันไหมหรือไม่ตั้งคำถามค่ะแต่ที่แน่ๆพี่ฟองบอกว่า
ไม่ถามดวงคนเหรอ
ก็อยากจะรู้ดวงคนเหมือนกันแหละ
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ค่ะ
ท่านนายก แพทองธารชินวัตรระวังตัวไปเถอะตั้งแต่พฤษภานี้เป็นต้นไปเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง5 พฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยราหูทับจันทร์
ค่ะ
เล็งอาทิตย์
ค่ะ
อาทิตย์นี่เป็นดาวยศดาวศักดิ์จันทร์เนี่ยน่าสนใจมากคือเราไม่มีลัคนาท่านนะท่านเกิดที่อเมริกาเราไม่รู้เวลาเกิดแต่ว่าดาวที่รองรับราหูซึ่งหลังจากย้าย5 พฤษภาเนี่ยน้องเมย์
ค่ะ
แล้วจะอยู่ไปถึง22 พฤศจิกายน68เนี่ยทับจันทร์เพราะปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการโดนเรื่องราว
ค่ะ
ราหูทับจันทร์ ตำราหนึ่งบอกว่าอริอันจะหมองหมายยอลาบและพีหมายจะสมัครสมาการจะมีคนมาเป็นมิตร อาจจะมีใครมาเป็นพรรคร่วมกับท่านนายก เพิ่มขึ้นถ้าอีกตำราหนึ่งบอกว่า
นี่ ค่ะ
เหมือนพระมโหสถถูกใส่ร้าย
ค่ะ
ถูกใส่ร้ายถูกพวกบัณฑิต ใส่ร้ายว่าไปเอาของขลังตกใจด้วยราชากริ้ว โกโกรธาเมื่อภายหลังสับสนจนคับคั่ง จากและโทษทั้งจากฐานะระวังตกจากตำแหน่ง
อันนี้
ท่านนายกต้องระวังตั้งแต่ 5 พฤษภาเป็นต้นไป ไปจนถึง 22 พฤศจิกายน 2568 ราหูทับจันทร์เล็งอาทิตย์ แล้วก็สำคัญที่สุดคือวันเกิดนายกปีนี้เป็นต้นไปดาวเดชเป็นกาลีจรนะท่านคงจะรักษาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไว้ยาก
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ท่านกาดสูงๆไว้
ค่ะ
ตั้งแต่พฤษภานี้เป็นต้นไปเลยอะไรพอที่จะดับไฟได้ดึงออก
ค่ะ
แล้วก็ประคองตัวเองให้รอด
ค่ะ เมื่อกี้พี่ฟองบอกว่ามีพรรคร่วมมาเพิ่ม อาจจะมีพรรค
ตำราบอก
ตำราบอกว่าอาจจะมีพรรคร่วมมาเพิ่มแส
ตำราบอก
ดงว่าต้องมีพรรคร่วมออกไปหรือเปล่าคะ <chuckles>
ไม่วิเคราะห์ แต่ท่านต้องเอาตัวให้รอดก่อนไง
เออ
พฤษภาเนี้ย
ค่ะ
จนถึงวันเกิดท่านนะท่านเกิด21 สิงหา29อ่ะ
ค่ะ
เอาตัวให้รอดท่านก่อนช่วงนี้เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในช่วงที่เราหวาดเสียวมาก
ค่ะ
คือช่วง19 พฤษภา68ถึง23 สิงหา68เห็นไหมท่านนายกยังอยู่ในช่วงหวาดเสียวพอๆกับที่มันจะเกิดเรื่องผันผวนในที่เราบอกว่าเป็นไปได้ทั้ง
ค่ะ
สูงกว่าปรับครม.
ค่ะ
ที่บอกไปอ่ะ
ก็คืออาจจะนายกออกยุบสภาหรือมีความผันผวนในเรื่องอื่น
ต้องคำพิพากษาศาล
ต้องคำพิพากษาศาล
ยุบสภา เปลี่ยนพรรคร่วมต้องคำพิพากษาศาล ยุบสภาลาออก กบฏปฏิวัติเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงท่านนายกกับดวงเมืองนี้คล้ายๆกันเลยผันผวน ชัดเจน
ค่ะ
ว่าน่าเป็นห่วง
อืม
แต่ก็อยู่ที่การกระทำ
ค่ะ การกระทำของนายกเอง
ของท่านนายกเอง
จะเอาตัวรอดได้ยังไงคะ
ท่านเป็นนายกของคนทั้งประเทศ
ค่ะ
ท่านไม่ได้เป็นนายกของครอบครัวชินวัตร
โอ้โหชัด
ท่านไม่ได้เป็นนายกของพรรคเพื่อไทยการเป็นนายกมันคือเกียรติภูมิและศักดิ์ศรี
ค่ะ
คนตั้ง70 ล้านคนมีคนเดียวเพราะฉะนั้นอะไรที่จะเกิดประโยชน์ให้กับประเทศชาติทำเลยน้องเมย์
ค่ะ ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
สู้สู้
<laughs>
อะไรที่คิดว่าประเทศชาติจะได้ประโยชน์ยกเว้น
ต้องรอติดตาม
Entertainment Complex
เอออย่า
ยกเว้นคาสิโน
ค่ะ
ซึ่ง
มันรู้อยู่แล้ว
มันขัดใจมันขัดใจไอ้นี่ก็
ค่ะ
พูดในฐานะส่วนตัวมันขัดไม่ใช่ขัดใจพี่ฟองอย่างเดียวขัดกับดวงเมือง
ค่ะ
ดวงเมืองเราพระราหูเนี่ยอยู่ในภพที่ 8และอยู่ในภพที่12ที่ราศีมีนมันคือแอบเล่นนะ
ค่ะ ค่ะ
พวกเล่นการพนันต้องแอบเล่นถ้าเมื่อไหร่เอาขึ้นมาบนดินแล้วมันผิดโฉลกดวงเมือง
ค่ะ มันไม่ได้
แล้วก็ มันไม่ได้คือเคยทำมาแล้วในสมัยคุณควงอภัยวงศ์อ่ะต้องปิดอ่ะ
ค่ะ
ดวงเมืองก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ไม่มันจะเป็นชนวนอ่ะ เพราะฉะนั้นท่านนายกต้องเอาตัวรอดจากกรณีอื่นมากกว่าเรื่อง Entertainment Complex ก่อน
คือถ้าเกิดพ้นพฤศจิ68นี้ไปได้นายกจะอยู่ยาวจบสมัยไหมคะ ได้ไหมคะ
มันใกล้จะจบสมัยแล้วนะ
เหลืออีก
แต่ว่าหลังวันเกิดท่านไปก็ใช่ว่าจะบวก
เกือบ 2 ค่ะ
ตั้งแต่21 สิงหา69ถึง21 สิงหา68ถึง21 เมษถึง21 สิงหา69วันเกิดท่านปีนี้ชนวันเกิดปีหน้าไม่ใช่จะบวกไม่ใช่บวกเรื่องอื่นไม่บวกเรื่องอื่นไม่บวกเรื่องตำแหน่ง
ค่ะ อ๋ออันนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นฝ่าด่านระเบิดเยอะเป็นนายกก็เป็นวันเดียวก็เป็นนายกแล้วท่านไม่ใช่นายกของพรรคเพื่อไทยหรือตระกูลชินวัตร
ค่ะ
ศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของท่านมีเพราะว่าท่านเป็นนายกของคนทั้งประเทศ
ต้องขึ้นอยู่กับคุณพ่อหรือเปล่า
คุณพ่อขาดร.ทักษิณชินวัตร นอกจากปัญหาสุขภาพและกรรมเก่าแรงแล้วแต่โดยภาพรวมจะเป็น
ค่ะ
บวกแล้วสู้แล้วได้
ค่ะ
นี่พูดไว้ตั้งแต่ต้นปีเลยเขียนไว้ที่ไทยโพสต์น้องเมย์แต่ มีคนไปหาป้าฟองพี่ฟองแล้วถามว่าผมไม่เอาแต่ได้ไหมครับ
ไม่แต่
<laughs> แต่เรื่องลบแทรกเข้ามาคือตั้งแต่กลางพฤษภา68เป็นต้นไปถึงสิ้นปีจะมีปรากฏการณ์ฝนตกขี้หมูไหลคนหรือเหตุการณ์อะไรเกิดในชีวิตให้รับมือ
อืม
สิ่งที่มันฝนตกขี้หมูไหลอ่ะเกิดให้รับมือท่านตั้งแต่
ค่ะ
กลางพฤษภา
ค่ะ
เรื่องลบแทรกเข้ามาที่สอง ตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปกลางพฤษภาฝนตกขี้หมูไหลเหตุการณ์อะไรจะเกิดในชีวิต
ค่ะ ค่ะ
แทรกสอง19 พฤษภาเห็นไหมมาอีกแล้ว
ค่ะ
ถึง23 สิงหา68ซ้อมรับเรื่องทุกๆยากยากชะตาแตกส่งผลให้ทางชีวิตทุกระทมห่วงหน้าพะวงหลังแถมเป็นประเด็นเกี่ยวกับลูกหรือเด็กๆในดูแลเสียด้วย แล้วก็จะไปได้ซ้อมเฉยๆ แต่จะไปรับเกณฑ์นี้เต็มที่ปี69
อืม
อย่างไรก็ตาม ถ้า วิธีรับมือเพราะว่าท่านต้องเจอหนัก
ค่ะ
ดร.ทักษิณเจอหนัก ก็ออกมาอีกแล้วคล้ายๆกับคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
คือตั้งแต่19 พฤษภาถึง23 สิงหา 68เดี๋ยวเป็นโหนจะบอกว่าไม่เห็นมีทางออกให้เลย
ค่ะ อืม
ทางออกท่านคือ ตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไป ท่านจะได้ลาภนะถ้าท่านสู้บนเงื่อนไขว่าท่านต้องไม่ขัดใจอะไรกับใคร
อืม
จะได้ลาภอย่าคิดบาปผิดใจเขาหาทางออกให้แล้ว
ค่ะ
พูดง่ายๆตีฝ่าไปให้ถึง ให้พ้น23 สิงหา68 บนเงื่อนไขที่ว่าอย่าไป
ค่ะ ขัดใจอะไรกับใคร
ขัดใจอะไรกับใคร กลัวท่านไปขัดใจอะไรกับใครแล้วสิ
เออนั่นน่ะสิ
จะไปวิเคราะห์อีก มีคนอื่นอีกไหม
<laughs> นิดนึงค่ะนิดนึงคุณผู้ชมถามมาป้าฟองขาคุณอโนนิมัสค่ะถามว่าป้าฟองขาคุณทักษิณจะต้องหนี17ปีไหมคะ
อย่าไปว่าท่านเลยนะคะเพราะว่าถ้าถามป้าฟองว่าท่านเราต้องเอาตัวรอดคือช่วง
ค่ะ
19 พฤษภา 68 ถึง 23 สิงหา 68 ก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยป้าฟองว่าถ้าท่านรอดตรงนี้ไปได้เนี่ย ดวงท่านยังจะบวกอยู่อีกหมายถึงว่าจะไม่โดนเกณฑ์นี้แรงก็คือตั้งแต่ 14 ท่านจะกลับไปโดนเกณฑ์นี้ดวงแตกอีกแรง 14 กุมภา 69 ถึง 12 เมษายน 71 เพราะฉะนั้นบอกได้แต่ว่าตอนนี้ต้องเอาตัวรอดช่วงนี้ก่อน
เอ๊ะแต่ว่าขออนุญาต
19 พฤษภา 68 ถึง 23 สิงหา 68
ค่ะ แต่ขออนุญาตป้าฟองแปลคำว่าดวงแตกคือเราไม่ได้
ดวงแตกเสาเล็งลัก
แปลว่าอะไร
เสาเล็งลักดวงแตกเนี่ยอยู่ๆไอ้ตัวเสาเนี่ยมันตัวโทษทุกข์ส่วนใหญ่ดวงแตกที่เจอมาเช่นคู่ครองหุ้นส่วน
อา
ชีวิตป่วยหรือมีปัญหาพรรคร่วมแตกแยก
ค่ะ
บางบริษัททำงานอยู่
ค่ะ
บริษัทซึ่งเป็นหุ้นส่วนชีวิตตัวเองมีปัญหา lay off ก็มีบางคนป่วยหนัก
ค่ะ
คือทุกข์ว่าอย่างนั้นเถอะห่วงหน้าพะวงหลังทำอะไรไม่ได้
แล้วมันต่างกันไหมคะพอเปลี่ยนจากกุมมามีนเนี่ยค่ะพี่ฟอง
ตอนกลุ่มนี้ตอนนี้ท่านได้ประโยชน์
อ๋อตอนนี้ได้ประโยชน์
จนกว่าจะท่านยังได้ประโยชน์สู้แล้วได้อยู่เห็นไหมท่านได้กลับบ้านนะ
อืมโอ้โฮ
แต่ว่ามันจะเข้ามาแทรกสั้นๆ 19 พฤษภา 68 ถึง 23 สิงหา 68 ให้ท่านสู้
ให้ต้องระวังมีเรื่องคดีความด้วยใช่ไหมคะ
หลังจากนั้น มีเรื่องคดีความ
มีเรื่องส่งเรื่องศาลอะไรด้วยไหมคะ
ใช่
เออ
เพราะพฤหัสถึงเนี่ย
ก็ต้องรอติดตามเพราะว่าเห็นว่าเรื่องของศาลฎีกาที่ว่ากันไปเนี่ยก็น่าจะประมาณสักกันยาตุลาปลายปีหรือไม่แล้วก็มีเรื่องของ112ของคุณทักษิณที่โดนคดีอยู่ก็น่าจะช่วงปลายปีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องติดตามล่ะ
พี่ฟองว่าท่านเอาตัวรอดช่วงนี้ก่อน 19 พฤษภาถึง 23 สิงหา 68
ดิฉันฟังมานานแล้วคุณอนุทินเนี่ยเคยเห็นบอกว่าเขามีดวงเป็นนายกรัฐมนตรีมีไหมคะช่วงนี้คะป้าฟอง
มีค่ะถ้ามีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง่
แม มันก็ต้องใช่อยู่แล้วค่ะ
โทษค่ะโทษ ไม่ได้กวนนะคะแต่ว่าเหมือนที่เคยทำนายไว้ตั้งนานแล้วผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์แล้วก็รายการอื่นๆว่าถ้าคุณอนุทินไม่ได้เป็นนายกระหว่าง
ค่ะ
5 พฤษภา 68 จนถึง 14 กุมภา 69 ท่านน่าจะหยุดเล่นการเมืองเถอะดวงมันเคลื่อนละ
อืม
โชคเทวฤทธิ์เคลื่อนละ
ค่ะ
โชคเทวฤทธิ์คือโชคใหญ่ที่สุดในชีวิตของมนุษย์ในทางโหร
ค่ะ
ผีจะควรโชคใหญ่ในชนสาอสุรินต้ององค์พระเสาราพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คงเสาเล็งอสุราท่านว่าไว้เป็นโชคใหญ่ช่วงนั้นดังประสงค์ที่โหรลักษ์ราชสีห์ชอบท่องนะคะเป็นโชคใหญ่ที่สุดในชีวิตคนแต่ถ้าบางคนไม่ถูกกับโชคแบบนี้ก็ติดคุกก็มีแต่คุณอนุทินไม่ติดคุกหรอกนะคะ
ค่ะ
บอกให้ท่านไว้ว่าท่านอยู่ในระยะที่โชคใหญ่ในชีวิต 5 พฤษภาถึง 14 กุมภา 69 เมืองเราเนี่ย เราอย่าเสียกำลังใจที่พวกโหรปากเสียทั้งหลายไปทำนายเรื่อง ลบรวมทั้ง ฟองสนานด้วยนะ
ค่ะ
ฟังนะคะเมืองของพวกเราเมืองรัตนโกสินทร์ที่สถาปนาวันที่ 21 เมษายน 2325 รุ่งเช้าแล้ว 9 บาท คือ 6:54 น.เกิดวันอาทิตย์ เกิดท่ามกลางภัยสงคราม
ค่ะ
และความแตกแยกข้างใน เห็นไหม
ทั้งไฟสงครามทั้งความแตกแยกข้างใน
ทั้งไฟสงครามแตกแยกข้างในเพราะว่ามีเรื่องของการปราบดาภิเษก
ค่ะ
เปลี่ยนวงกษัตริย์ ในขณะที่จะย้ายจากเมืองหลวงจากธนบุรี
ค่ะ
ฝั่งธนมากรุงเทพที่หนองบัว ที่ตั้งพระบรมมหาราชวังเนี่ย ล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งทรงมอบหมายให้หาฤกษ์วางเสาหลักเมืองคือถือกำเนิดเมือง
ค่ะ
ตำนานเสาหลักเมืองบอกว่า ชีพ่อพราหมณ์ พญาโหราธิบดีได้กราบบังคมทูลแนวทางให้ทรงเลือกสองทางสำหรับเมืองเรา หนึ่ง เมืองเราจะสุขสงบ มากกว่าทุกข์ สุขสงบ
ค่ะ
แต่จะมีบางช่วงที่เราจะ เป็นเมืองขึ้นต่างชาติสองเมืองเราจะทะเลาะเบาะแว้งวุ่นวายขายกระจาดกันไปเรื่อยแต่เราจะไปเป็นเมืองขึ้นของใคร ล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งตอนนั้นกำลังอยู่ในระหว่างที่การแตกแยกภายในและศึกพระเจ้าประดุงกำลังจะมา
ค่ะ
คนไทยยังเข็ดขยาดพม่าตั้งแต่เสียกรุงครั้งที่สองนะกลัวดาบพม่าใช่ไหมกลัวดาบกลัวปืนพม่า ทรงรับสั่งว่าจะมีประโยชน์อะไรที่สยามจะเป็นเมืองขึ้นต่างชาติทรงเลือกแนวทางที่สอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมืองเราจึงเกิดท่ามกลางการทะเลาะเบาะแว้ง เนี่ยภัยสงคราม เมื่อไหร่ก็ตามที่มีวิกฤตเมืองเราออกแบบให้มาแบบนี้จะมีโอกาสตามมาด้วยเสมอแต่เมื่อไหร่ที่เมืองเรานิ่งๆมันจะมีเรื่องใหญ่รออยู่เขาเรียกว่าดวงกันไกลหนีแบบคลายออกไม่มีเวลาสอนโหนแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
ในข้างใน ค่ะ
เมืองเราแลกออกแบบมาให้รอดแลกกับความวุ่นวายขายกระจาดเพราะฉะนั้นยิ่งมีวุ่นวายตอนนี้แหละเมพี่ชอบมากแหละที่จะไปซื้อหุ้น เพราะว่า4 ครั้งแล้ว
ค่ะ
พิสูจน์การอยู่รอดของเมือง 1 ศึกพระเจ้าประดุง
ค่ะ
มา9 ทัพเต็มไปหมดเลยในที่สุดมีปัญหาเราสู้เต็มที่แล้วหลังจากเราสู้เต็มที่แล้วนะกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถกับล้นเกล้ารัชกาลที่1 พาเราสู้เต็มที่แล้ว
ค่ะ
ในที่สุดเขามีปัญหาภายในเขาถอยไปเอง
ค่ะ
แล้วเมืองเราโอ้โหสมัยพระพุทธยอดฟ้าเนี่ยอาณาเขตเราไปถึงนู่นน่ะไกลมากเลยล่ะใหญ่กว่านี้เยอะ2 ตอนอะไรล่ะสำคัญที่สุดคือเรา ฝรั่งล่าเมืองขึ้น
ค่ะ
ประเทศไหนที่รอดอยู่ประเทศเดียวในภูมิภาคนี้
ค่ะก็คือประเทศไทย
สยามใช่ไหม
ค่ะ
แถมเราได้ถนนราชดำเนินมาอีก
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ร5ส่งทำให้เราได้รถไฟได้ประปาไป3สงครามโลกครั้งที่2 สงครามมหาเอเชียบุรพา
ค่ะ
ญี่ปุ่นบุกไทยญี่ปุ่นแพ้ไทยชนะ
อืม
4ตอนหลังที่คอมมิวนิสต์ขึ้นสูงมากไส้ง่อนแตกพนมเปญแตก กองทัพเวียดนามจ่อชายแดนไทย จะบุก
ค่ะเราก็ผ่านมาได้
มหาอำนาจอันดับ 4ของโลกในที่สุดกองทัพเวียดนามหายไปจากชายแดนชั่วข้ามคืนเพราะว่าต้องไปรับมือจีน4ครั้งใหญ่ๆที่เรารอดมาแล้วทุกครั้งที่เรารอดหลังจากวิกฤตเราเจริญรุ่งเรืองให้กำลังใจตัวเองไว้อย่าจิตตกคนในเมืองต้องอย่าจิตตกต้องเชื่อมั่นในอาถรรพ์ดวงเมืองในแง่บวก
ค่ะ
มันจะวุ่นวายช่างมันไม่ถูกใจเราหมดทุกอย่างหรอกน้องเมย์
ค่ะมันก็จะต้องมีทั้งเวลาที่ดีและไม่ดีเนาะที่สำคัญก็คือจับมือตั้งสติแล้วเดินฝ่ามันไปให้ได้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ที่พี่ฟองบอกไว้ก็คือว่าเมื่อดวงเมืองมีวิกฤตจะมีโอกาสและสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเสมออันนี้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะในฐานะที่เราก็อยู่ด้วยกันและเป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละ
ค่ะ